เครื่องรีดแป้งไฟฟ้านะคะ จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ถาดที่ใส่รองแป้งนะคะ แล้วก็หัวปักนะคะ จะเป็นแบบ2หัวอย่างนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการใส่ที่รอง แป้งนะคะ ซึ่ง จะมีน็อตตัวนี้นะคะ ที่ใส่ ล็อกเอาไว้ แล้วเราก็ไขน็อตนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ในกรณีที่เราต้องการรีดแป้งอย่างเดียวนะคะ เราจะทำการถอดตัวข้างล่างตัวนี้ออกนะคะ นี่จะเป็นตัวตัดเส้นนะคะ เราจะ3ตัวนี้สามารถหมุนได้นะคะ ถ้าเราจะถอดตัวตัดเส้นนี้ออก เราต้องหมุนตัวกลางก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องหมุนกลับนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวนี้ลงมากัน เวลาเราเอาตัวตัดเส้นออก ทั้งสองข้างนะคะ ในกรณีที่เราต้องการตัดเส้น เราก็จะใส่ ตัวนี้เข้าไปนะคะ ซึ่งเฟืองของตัวตัดเส้นต้องตรงกับ เฟืองเครื่องนะคะ แล้วเราก็หมุน คลายตัวนี้ออกนะคะ เพื่อให้ตัวนี้ลงมา เราก็หมุนกลับค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับขนาดในการรีดแป้งได้นะคะ โดยการหมุน ตัวแดงของตัวรีดแป้ง2ตัวหน้านะคะ ให้เท่าหมุนทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ หมุนเข้ามานะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ ตรงนี้นะคะ จะเล็กลงใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าเราจะเริ่มทำงานนะคะ เราก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็สวิตช์จะอยู่ข้างตัวเครื่องนะคะ การทำงานของตัวเครื่องนะคะ นี่เราจะลองมาตัดเส้นกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ เราสามารถที่จะ ทำให้เป็นเส้นใหญ่กว่านี้ได้โดยการกดตรงนี้ออกทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่ากัน